ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะ พระโอรสพระองค์ใหญ่ของเจ้าชายทากาฮิโตะ มิกาซะโนะมิยะ เจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะ เป็นพระโอรสองค์ใหญ่ของเจ้าชายทากาฮิโตะ มิกาซะโนะมิยะ กับเจ้าหญิงยูริโกะ พระชายา เป็นพระญาติวงศ์ชั้นที่หนึ่งของสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ เคยอยู่ในลำดับที่หก แห่งการสืบราชสันตติวงศ์ญี่ปุ่น และเป็นว่าที่ผู้สืบบรรดาศักดิ์มิกาซะโนะมิยะ ต่อจากพระบิดา เจ้าชายโทโมฮิโตะเป็นเจ้านายพระองค์แรก ตั้งแต่ยุคเมจิที่ไว้พระมัสสุและพระทาธิกะ มีสมญาว่า เจ้าเครา เจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะ ประสูติเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2489 ณ วังของพระบิดา สำเร็จการศึกษาสาขารัฐศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยกากูชูอิง เมื่อ พ.ศ. 2511 และทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยมอดริน มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด สหราชอาณาจักร ช่วง พ.ศ. 2511 ถึง พ.ศ. 2513 เจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะ ทรงหมั้นกับโนบุโตะ อาโซ ธิดาของทากากิจิ อาโซ ประธานบริษัทอาโซซีเมนต์ หลานตาของชิเงรุ โยชิดะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และเป็นน้องสาวของทาโร อาโซ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2523 และเสกสมรสในวันที่ 7 พฤศจิกายน ในปีเดียวกัน และโนบุโกะได้รับสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าหญิงพระชายา ถือเป็นเจ้านายญี่ปุ่นพระองค์ที่สองที่มีพื้นเพเป็นคริสตัง พระองค์แรกคือสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโกะ แต่ต่างตรงที่เจ้าหญิงโนบุโกะทรงผ่านพิธีศีลล้างบาปมาแล้ว ทั้งสองมีพระธิดาด้วยกันสองพระองค์คือ เจ้าหญิงอากิโกะแห่งมิกาซะ และเจ้าหญิงโยโกะแห่งมิกาซะ เดิมเจ้าชายโทโมฮิโตะและครอบครัวประทับอยู่ร่วมกันในหมู่พระตำหนักอากาสกะ เขตมินาโตะ โตเกียว กระทั่งเดือนตุลาคม พ.ศ.
2552 เจ้าหญิงโนบุโกะทรงแยกจากพระสวามีและพระธิดาออกไปประทับที่อื่น เจ้าชายโทโมฮิโตะได้รับการวินิจฉัยว่าประชวรด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่พ.ศ. 2534 ต่อมาทรงประชวรด้วยโรคมะเร็งกล่องเสียงในพ.ศ. 2546 และทรงรับการถวายการรักษาทันที เดือนกันยายน พ.ศ. 2549 พระองค์กรามหักหลังจากการรักษาด้วยเคมีบำบัด ครั้นพ.ศ. 2550 เจ้าชายโทโมฮิโตะทรงตรัสต่อสาธารณชนว่าพระองค์ประชวรด้วยโรคพิษสุราเรื้อรังและกำลังรับการรักษาที่โรงพยาบาลของสำนักพระราชวัง เดือนมีนาคม พ.ศ. 2551 เชื้อมะเร็งกระจายไปทั่วพระศอและทรงเข้ารับการผ่าตัด แม้จะพยายามรักษาเสียงของพระองค์ไว้ได้ แต่หลังจากการประชวรด้วยพระอาการพระปัปผาสะอักเสบอันเกิดจากการกลืนพระกยาหารไม่เหมาะสม พระองค์ต้องใช้เครื่องช่วยพูดเมื่อรับสั่งเท่านั้น เจ้าชายโทโมฮิโตะแห่งมิกาซะ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2555 เนื่องจากอวัยวะภายในล้มเหลว สิริพระชันษา 66 ปี พระราชพิธีถวายพระเพลิงจัดขึ้นภายในสุสานหลวงโฮชิมางาโอกะ มีผู้เข้าร่วมพระราชพิธี 660 คน มิถุนายน พ.ศ. 2556 สำนักพระราชวังญี่ปุ่นประกาศการรวมครอบครัวของเจ้าชายโทโมฮิโตะเข้ากับเจ้าชายทากาฮิโตะ มิกาซะโนะมิยะ เป็นครอบครัวเดียวกัน